ครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง timer ช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีซื้อไปก็มีคำถามมากมายนะครับ timer ตัวนี้เป็น timer DC นะครับไฟ DC นะครับไม่ใช่ AC นะครับ DC ก็คืออจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย อนุกรมกันเนี่ย ประมาณ สามถึงสี่ร้อย โวลต์เนี่ยประมาณนี้นะครับเขาจะใช้ในการที่จะเอาไป สูบน้ำในนาก็คือเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์สูบน้ำในนาซึ่งเวลาสูบน้ำในนาเนี่ยแดดที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็จะประมาณแปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นบางทีเราไปเปิดก่อนเนี่ยมันกำลังมันไม่พอนะฮะเมื่อมันไม่พอเนี่ยเครื่องมันอาจจะเสียได้นะครับเครื่องอินเวอร์เตอร์อาจจะเสียได้เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธี ขี้เกียจมาปิดเปิดมันบ่อยๆนะครับก็ใช้ timer ตัวนี้นะครับก็วิธีใช้ก็ไม่ยากก็จากแผงโซลาร์เซลล์เดิมนั่นแหละครับ นะฮะจากแผงโซลาร์เซลล์เดิมนะครับ ก็เอามาเข้า นะครับบวกลบนะครับเข้าตรงนี้นะครับบวกเข้านี่นะครับ บวกเข้านี่นะครับ ลบเข้านี่นะครับ บวกลบเข้าตรงนี้นะครับ นะเรา กลัวสับสนนะครับก็ดูเครื่องหมายเนี่ยนะ in นะครับ in บวกลบนะครับแล้วจะได้เอาบวกลบนะครับเอานี้ก็เอาไปเข้าอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ แต่เวลาเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ย อาอาจจะแบตข้างในมันอาจจะหมดนะครับเพราะว่าหน้าจอจะไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง reset มันก่อนนะครับก็คือต้องจ่ายไฟเข้าไปนี่นะครับ สี่ร้อยโวลต์นะครับ ก็สามร้อยถึงสี่ร้อยโวลต์นะครับผมเปิดก่อนนะฮะ พอเปิดปุ๊บนะครับเปิดปุ๊บนะครับ เราสังเกตดูด้านใต้นี้นะครับ ด้านใต้ก็จะมีหลอด แอล อี ดี ตัวหนึ่งนะครับ ติดอยู่นะครับแต่หน้าจออาจจะไม่ติดนะครับมันหลุดแล้วนะครับปิดก่อน ต้องใส่เบรกเกอร์ก่อนนะครับเพราะว่าแล้วหลุดเลิดมาแล้วมันจะช็อตเอา ฐานมันแน่นๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับนี่เปิดใหม่ ทีนี้ เมื่อมันหน้าจอไม่ติดนะฮะแต่ไอ้ตรงหลอด แอล อี ดี นี้ติดแล้วแต่หน้าจอยังไม่ติดก็ให้รอสักพักหนึ่งนะครับมันจะเริ่มชาร์จแบตเตอรี่ภายในของมันนะครับเริ่มชาร์จแบตเตอรี่ภายในของมันถ้ามันชาร์จได้อ่าปกติแล้วเนี่ยมันก็จะ reset ขึ้นมาเองนะครับแต่ถ้ามันไม่ reset เองนะครับเราก็สามารถกดปุ่ม reset ตรงนี้ได้นะครับ กดปุ่ม reset ตรงนี้ได้ นะฮะ กดปุ่ม reset นะครับ พอกดปุ่ม reset ปุ๊บนะครับมันก็ เวลามันก็หายหมดเลยนะครับ นะฮะก็เวลามันก็จะหายหมดก็คือเราต้องตั้งใหม่นะครับอ่ะก็ตั้งใหม่ก็ไม่ยากนะครับ นะฮะก็กดนะครับ day นะครับ day ก็คือวันนี้นะครับวันอะไรวันนี้วัน Friday นะครับก็คือวันศุกร์นะครับ Friday นะครับอ่ะกี่โมงนะครับกดตรงนี้นะครับกี่โมงนะตอนนี้กี่โมงสิบสาม สามแปดนะครับบอกว่ากดสิบสามนะฮะ แล้วก็ สามแปดนะครับ นี่ช้าๆแล้วนะครับนะฮะ สามแปดสามเก้านะครับ สามเก้าแล้วครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับเมื่อเราตั้งเรียบร้อยแล้วกดนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้าไปแล้วนะครับ นะฮะเข้าไปแล้ว นะฮะก็เวลาก็จะเดินตามปกตินะครับ นะฮะก็ อ่าปกติแล้วเนี่ย ชาร์จ ไฟถ้ามีไฟเข้าไปเนี่ยทั้งวันเนี่ยมันชาร์จทั้งวันนะครับมันชาร์จเข้าไปแบตเตอรี่ภายในตัวมันเนี่ยทั้งวันมันจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็คือถ้าไม่มีแดดสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันถึงจะดับอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงมันนะครับแดดมีทุกวันอยู่แล้วนะครับ มีแสงทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ใช่ว่ามีแดดบางทีไม่ไม่มีแดดแต่มีแสงนะมันก็ชาร์จนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหานะครับแล้วกลางคืนเนี่ยมันไม่มีไฟเข้าตรงนี้นะครับมันก็ยังมีแบตเตอรี่ backup มันอยู่นะครับแต่มันจะเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีไม่มีไฟมา ก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าไม่มี timer มันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไฟเรามาจากพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมฮะแต่ไอตัว timer เนี่ยเอาไว้แก้ไขปัญหาตรงที่ว่าตอนเช้าๆมาเนี่ยแดดมันไม่เข้มพอที่จะเปิดเครื่องได้นะครับเราก็ ขี้เกียจคอยดูตลอดเวลาว่าเวลาไหนเราจะมาเปิดเราก็ตั้งเวลาเอานะครับอ่าแปดโมงมันก็มีมีมีไฟมาแล้วล่ะแต่มันอาจจะมีน้อยแต่มันทำงานแล้วล่ะนะฮะเครื่องทำตัวนี้มันจะทำงานแล้วล่ะนะครับเมื่อทำงานแล้วเนี่ยอ่า มันก็ จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ตั้งเวลานะครับการตั้งเวลาก็ ตั้งเวลาก็กด P นะครับกด P ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อ่าอ่าอันนี้มันขึ้นล็อกนะครับถ้าเราไม่กดอะไรเลยนะครับเราจะกดอะไรไม่ได้แล้วนะครับถ้ามีตัว A ตัวนี้ขึ้นนะครับ นะฮะเราจะต้องปลดล็อกก่อนกด ซี อาร์ ตัวนี้สี่ครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะให้มันหายไปพอมันหายไปเราถึงจะตั้งค่าได้แล้วนะครับ อ่า โปรแกรมที่หนึ่งก็คือ on โปรแกรมที่หนึ่งเอากี่วันนะครับเอาทุกวันเลยแล้วก็กดทีนึงก็ได้ทุกวันเลยนะครับ อ่าเอาแปดโมงครึ่งนะครับก็กดไปแปดโมงครึ่งนะฮะให้มัน on แปดโมงครึ่งนะครับอันนี้ผมกดผิดนะครับอ่าไปกดเป็นวันวันไปเราเราต้องการกดทุกวันนะครับแล้วก็กดไปจนมันขึ้นทุกวันนั่นแหละครับนะฮะอ่านี่ขึ้นทุกวันแล้วนะครับอ่าก็กดอ่าเวลานะครับตัวนี้นะครับนะ อ่าเรากดเป็นแปดโมงครึ่งนะครับนะฮะ อ่า แปดโมงสามสิบนะฮะเปิดนะฮะ on สังเกตปุ่ม on เขียนว่า on นะครับ สามสิบ แปดโมงครึ่งอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราจะปิดกี่โมงก็กด P ทีอีกทีนึงนะฮะคราวนี้มันจะขึ้น off แล้วครับนะฮะ off นะครับ off อ่า off วันไหนนะครับก็ทุกวันเลยนะครับนะทุกวันเลยกดทีนึงเนี้ย day เนี่ยกดทีนึงจะขึ้นทุกวันเลยนะครับถ้ากดไปเรื่อยๆมันจะขึ้นวันศุกร์วันเสาร์อะไรแล้วแต่แต่กดให้มันกลับมาเป็นว่าทุกวันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็อ่าปิดกี่โมงสี่โมงครึ่งอย่างเงี้ยนะฮะอ่าสี่โมงครึ่งก็สิบหกนาฬิกาอ่าสามสิบนาทีนะฮะ อ่าสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นะฮะ อ่าสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพอตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับได้ทั้ง on ทั้ง off แล้วก็กดนาฬิกาอีกทีหนึ่งนะก็เข้าไปแล้วนะครับก็สามารถจะใช้ได้นะครับ แต่ในกรณีที่ว่าอ่าตอนนี้มันจะเป็น auto อยู่นะครับหมายความว่าทำงานตามคำสั่งเราแต่ถ้าเราอยากจะปิดเปิดด้วย manual นะครับไม่ยากกด manual เลยนะครับกดทีหนึ่งมันก็จะ off กดทีหนึ่งมันก็จะไป auto กดอีกทีหนึ่งก็จะไป on เห็นไหม on แล้วไฟตัวนี้มันจะขึ้นนะครับไฟตัวนี้ก็จะออกมานะครับไฟที่เข้าไปนี่ก็จะออกมาทางนี้นะนี่ on ด้วยมือนะครับกดอีกทีนึงนะครับมันจะขึ้น auto นะครับกดอีกทีนึงแล้วก็ off นะครับในที่นี้เราต้องใช้ auto นะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับทีนี้ก็มีคำถามอีกว่า กลางคืนไม่ไม่ไม่มีไฟเอาอะไรไปเลี้ยงข้างในมีแบตเตอรี่นะครับเลี้ยงอยู่แต่มันจะเปิดใช้งานไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันไม่มีไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับยังไงมันก็ไม่เปิดอยู่แล้วมันอยู่ในฐานะสถานะ ปิดนะครับถ้าเราไปตั้งบอกให้เปิดในเวลากลางคืนมันก็เปิดไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีไฟนะครับหลักความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะเปิดได้เฉพาะตอนอมีไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์มาเท่านั้นนะครับก็คือแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ กลางคืนมันจะเปิดมันเปิดได้แต่มันไม่มีตัวไฟที่ไปขับรีเลย์ได้นะครับ เปิดไปก็ไม่มีความหมายเพราะมันมันไปไม่ได้ทีนี้ทีนี้ก็ยังมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยใช้น้อยกว่าอ่าสามร้อยถึงสี่ร้อยโวลต์ได้ไหมได้ครับผมมันจะมี R ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ R ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ R นะผมปิดก่อนนะครับปิดไฟเข้าก่อนนะครับ R อยู่ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ปิดแล้วเดี๋ยวไอ้หลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้มันจะดับนะ R ตัวเนี้ยเป็นจะเป็นมีหน้าที่ drop ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยให้ทำงานกับไอ้สวิตช์ข้างในสวิตช์ข้างในเนี่ยอ่ามันทำงานอยู่ที่ประมาณร้อยโวลต์นะครับร้อยโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ R ใน drop นะครับถ้าเรา คิดว่าเราอยากจะใช้ ประมาณร้อยโวลต์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์เนี่ยทำยังไง เราก็ต่อตรง R ตัวนี้ต่อตรงเลยนะครับเนี่ยเราตัดให้ดูนะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัด R ตัวนี้ออกนะครับ นะฮะ แล้วก็ ตัดออกแล้วนะครับนะฮะตัดออกแล้วทีนี้ ไหนๆตัดแล้วจะต่อตรงแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็ถือโอกาสเอาไดโอดใส่ซะเลยเพื่อว่าเราต้องการป้องกันการกลับขั้วฮะกลับขั้วฮะ เอามาใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ป้องกันการกลับขั้วนะครับเราบัดกรีข้างบนเลยครับไม่ต้องไปอ่ามันมีจุดบัดกรีอยู่มันถึงข้างล่างอยู่แล้วนะครับ นะฮะบัดกรีข้างบนเลย ฮะ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับนะตรงนี้นะครับเนี่ย ไดโอด หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์เจ็ด นะครับนะฮะหันหันด้านแถบขาวๆนี่นะครับ สีขาวๆตรงนี้นะครับ เอามาทางขวามือนี่นะครับทางทางตัว C ตัวนี้นะครับ หันให้มันถูกด้วยนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะใช้ประมาณ อ่าร้อยโวลต์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์อะไรนะครับ เราก็ต่อตรงไปเลยนะครับ นะฮะ อย่างนี้นะครับบัดกรีซะนะครับ นะฮะทีนี้อ้าวมันอันนี้อันนี้ลดต่ำลงแต่ถ้าเราอยากจะมันเพิ่มขึ้นนะเอ้าผมมีมีเกินสี่ร้อยโวลต์นะครับเรามีเกินสี่ร้อยโวลต์ถ้าเรามีเกินสี่ร้อยโวลต์นะครับก็เพิ่ม R นะครับ อ่าเป็นมากขึ้นนะครับมากขึ้นโอ้ของไฟผมมันเกินสี่ร้อยโวลต์นะครับเมื่อกี้ผมใส่ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค ก็มันจะสีนะครับน้ำตาลดำแดงนะครับน้ำตาลดำแดงแต่อันนี้ผมจะเอา หนึ่งจุดห้า เค ใส่ก็คือน้ำตาลเขียวแดงนะครับก็คือในกรณีที่เกินสี่ร้อยโวลต์นะครับ ในกรณีที่เกินสี่ร้อยโวลต์ก็ ไดโอดนี่ไม่ต้องไปเอาออกแล้วครับนะฮะก็เอา R ใส่นะครับ R ใส่นะครับ ไอ้พวกนี้ทำเองได้นะครับไปซื้อ R นะครับค่า หนึ่งจุดห้า เค นะครับหนึ่งวัตต์สองวัตต์สามวัตต์ได้หมดนะครับเอาใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าอ่ามันจะได้ทนๆนะครับ ก็ใหญ่สุดก็สามวัตต์นะครับ อันนี้ผมใช้หนึ่งวัตต์ก็ได้ครับใช้ได้นะฮะ ก็กลายเป็นนะฮะ อ่า หนึ่งจุดห้า เค นะครับผ่านไดโอดมาไดโอดเราถือโอกาสใส่ไดโอดเลยเพราะนี้พอเราใส่ไดโอดแล้วคราวนี้เรากลับขั้วมันก็ไม่เป็นอะไรนะฮะก็จะไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะฮะอย่างนี้นะครับทีนี้ อ่าเราเข้าใจแล้วว่าเราสามารถลดโวลต์หรือเพิ่มโวลต์ได้นะครับก็ใน ก็มีสูตรให้ตามนี้นะครับนะฮะ นะถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ก็ไม่ต้องใส่นะครับนะใส่ใส่แต่ไดโอดตัวเดียวนะครับ นะฮะไดโอดตัวเดียวถ้าเกินสามร้อยโวลต์ก็ให้ใส่ หนึ่ง เค นะครับหนึ่งถึงสามวัตต์นะครับ อ่าไม่เกินสี่ร้อยโวลต์ก็ใส่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับอ่า หนึ่งจุดสาม วัตต์นะครับถ้าเกินสี่ร้อยโวลต์ให้ใส่ สอง เค เลยบางทีเกินมากเพราะว่าบางทีเราอ่า submerse เราเป็น submerse แบบสามร้อยแปดสิบโวลต์แล้วก็แผงโซล่าเซลล์เนี่ยมาตั้ง หกเจ็ดร้อย โวลต์แล้วอะเอาไป สาม เค เลยนะครับอ่าไป สาม เค เลยนะครับ นะเพื่อไปลดไฟไม่ให้มันเข้า switching เนี่ยมากเกินไปนะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับ ก็คืออเพิ่มค่า R นะครับขึ้นไปนะครับ เพื่อลดแรงดันมันลง switching จะได้ทำงานได้ ทีนี้ถ้ามัน switching ทำงานไม่ได้ มันจะมีอาการยังไงนะครับ อย่างเช่นมันเกินมันเกินเนี่ยมันจะเปิดติดอ่าพอมันติดมันก็จะดับเองแล้วก็ติดเองดับเองติดเองดับเองนะครับ ก็คือเกินไฟเกิน มันมี protect ในตัวอยู่แล้ว ถ้าไฟเกินมันจะดับนะครับ มันจะดับ แล้วก็มันก็จะติดเองดับเองอย่างเงี้ยมันเกินปิ่มปิ่มอะไรเงี้ยนะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ค่า R ให้มันพอดีกับ พอดีกับอ่าโวลต์ที่เราต้องการใช้เนี่ยได้ทั้งนั้นนะครับ ผมว่าอ่าได้ถึง หกเจ็ดร้อย โวลต์นั่นแหละครับนะครับ ถ้า สาม เค นี่ หกร้อย โวลต์ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี submerse อ่าแบบ สามร้อยแปดสิบ แล้วก็ใช้อ่า วี เอฟ ดี ขับปั๊มน้ำเนี่ยอ่า ขนาดอ่าที่ใช้แผง สิบหก แผงอย่างเงี้ยนะ อนุกรมกันหมดเลยเนี่ยมันจะไฟประมาณ หกร้อย กว่าโวลต์ เจ็ดร้อย โวลต์นั่นแหละครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องใส่ค่าเยอะนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เข้าใจนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคลิปวิธีการใช้นะครับเป็นคลิปวิธีการใช้ ถ้าใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะนะฮะก็ติดอยู่นะครับนะฮะนะเปิดไฟเข้ามันก็ติดอยู่ อ่าอ่าไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค หนึ่งจุดห้า เค นะครับ หนึ่งจุดห้า เค ของผมก็ใช้ หนึ่ง เค การว่าเออเวลามันตกตกมากๆ มันก็จะอ่าไม่ไม่ไม่ดับนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมก็ใช้ถ้าจะใช้ถ้ามันมีมีแผงเยอะนะครับ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ปิ่มปิ่มไปถึง สี่ร้อย โวลต์ก็ใช้เป็น หนึ่งจุดห้า เค ขับเข้าไป ก็ถือโอกาสใส่ไดโอดไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นเมื่อไดโอดใส่อย่างนี้นะครับ เรากลับขั้วอย่างนี้ก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ จะไม่เป็นอะไรนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นที่เข้าใจนะครับ วิธีการใช้